มีลุ้นอยู่ยังเกาะกันไม่ไกล เอาครับผู้ตัดสินวุฒิพลเป่าเริ่มเกม ทางด้านพัทยาทีมเยือนเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนกลัวจะโดนโต้กลับเอาละครับม้วนได้เทียรี่ยิงอาจทันที ไม่ตรงอย่ากองไปคนหนึ่งแล้วด้วย
อาจจะโดนปลายศอกเนี่ยครับปลายแล้วก็ไม่มีเสียงนกหวีดฟาวล์นะครับคือจังหวะที่บาโบมาร์แลนดี้เนี่ยพลิกมาได้ครับแล้วแหมมือไปตวัดโดนนะครับ
มามาที่ทางด้านบูบาโลจ่ายชัยวัฒน์บุราณกระชากอีกทีหนึ่งชัยวัฒน์บุราณยังไงดียิงโอ้โหมุมแคบเสาไม่เข้าครับ
โอ้ โหบอลพุ่งอยู่นะครับ
ชน
ดูอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับ กระชากมาทีหนึ่งแล้วโอ้โหคู่เซนเตอร์ฮาฟนี่เสียหลักครับมุมหมดแล้วแต่ว่ายิงยัดที่เสาแรกครับบอลกระดอนโดนผู้รักษาประตู แบกนาครับ โอ้แต่ว่าบอลยังไม่ข้ามเส้นครับ
อืม
โอ้โหชัยวัฒน์บุราณเกือบไปแล้วครับ
ให้ออกริมเส้นซ้ายมานะครับที่เทอรี่ เทอรี่ยกเข้าในจะหาช่องยิงดูตั้งท่าจะยิงไม่ยิงครับหลอกบาโบเทอรี่ยิงลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงครับไม่ตรง
แรงไปครับ มาดีแล้วครับ บาโบให้มาแล้วบอลเหมือนจะ ติดฉลับนะครับดูภาพช้าใกล้ๆครับมีฉลับปลายสตั๊ดนิดหน่อยครับ
สองสวยครับ พิชามาหลอกจะเปิดแต่ว่าดึงไว้ก่อน ให้มาทำพื้นที่ว่างอนุวัฒน์อินยินยิงตามน้ำปลาโอ้โหเซฟได้ซ้ำเอาไม่ทันครับโอ้โห
ช้าอีกรอบหนึ่งนะครับ จังหวะที่ ตวัดมาจากขวาแล้วนะครับ โอ้โหดูครับ โอ้บอลเหมือนฉลับพวกเดียวกันเองแล้วเนี่ย ฉลับโอ้ไปโดน พีระดลนะครับ
เอาครับพยาลุยใหม่ ทิ้งยาวขึ้นมาโดยศาสนพงศ์เอาไปพลาดให้กับมิลานบูบาโลบูบาโลจะจ่ายเข้าในเกี่ยวไปเล่นเองโดนเสียบล้ม จุดโทษสิครับโอ้โห
ดูอีกรอบนึงครับ โอ้นี่ฝ่าเข้ามาได้แล้วครับ จังหวะที่จะจ่ายเนี่ยให้เพื่อนติดแล้วบอลกลับมาหาเขาอีกทีคราวนี้โดนรวบไม่ต้อง
โอ้
อุทธรณ์ไม่ต้องร้องอะไรเลยครับแบบนี้แน่นอน
ไปเสียบแบบนี้ก็เถียงไม่ขึ้นนะครับทางจางซุนวอนนำได้ไหม มิลานบูบาโล แม่คราวนี้ยิงหลอกข้อเท้าแล้วเล่นมุมครับอาครับพัทยาขึ้นนำหนึ่งศูนย์
ดูครับแฟนพัทยาชาวต่างชาติเลยครับ
ก็คือจางซุนวอนนี่ก็ดีมาตลอดทั้งเกมนะครับไปพลาดนะครับที่เพื่อนเสียบอลเนี่ยเขาต้องไปลาตามไล่
โอ้โหมุมจริงๆครับมิลานบูบาโลยิงลูกนี้ครับจุดโทษ ให้พัทยาทีมเยือนครับขึ้นนำสมุทรสงครามหนึ่งประตูต่อศูนย์
ติดกำแพงเตะทิ้งอีกทีหนึ่งโดยพิชาจะโต้ได้ไหมเดี๋ยวโดนจับไม่อยู่ล็อกเข้าซ้าย โอ้โหแล้วก็ยิงเลยแต่ว่าลูกแล้วครับสุพนันสุพนันไม่ยิงครับดึงไว้ก่อนสุพนันแต่งเข้าซ้ายปั่นโค้ง
โอ้ นี้มันเบาครับ
ได้ทีนึงพยายามจะฝาขึ้นมาเองโอ้โหไปสุดเส้นด้วยอ้าวโดนชนล้ม ได้ไหม น่าจะได้ครับไลแมนวิ่งเข้ามาแบบนี้เป็นจุดโทษแล้วครับรับ
เอาคืนได้เหมือนกันจากจุดโทษครับดูครับ จังหวะที่โอ้เวลลิงตันไม่ถึงบอลเลยครับ บอลเนี่ย ปลิ้นออกจากเท้า ไปแล้วนะครับ โอ้จังหวะที่ณัฐชัยเนี่ยครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับต้องดูครับ
อ่าครับเชอรี่จะดวลกับสหวิทย์ขำเปี่ยม เทียรี่ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเซฟอีกทางนึงเลยครับ เอาละครับตอนนี้
ยิงนิ่มๆเลยครับลาซิมบาสซี่เทียรี่ครับ โอ้โหยิงแบบนิ่มๆเลยครับผู้รักษาประตูสหวิทย์คำเปี่ยมลงครับ แล้วก็ยิงเล่นทางแล้วบอลโด่งด้วยครับ
เอาครับกลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเบิ้ลเข้าในไปเอาละครับเปิดออกซ้ายทีหนึ่งจับบอลไว้ได้บาโบยิงเลยครับลูกนี้
ที่เทียรี่ โอ้โห
ปาดออกมาซ้ำ
โอ้โห
ไม่ทันครับโอ้โหเข้ามือสวิตซะก่อน
พักแลนดี้ดูอีกรอบนึงครับบอลเบิ้ลมาถึง มานี่เกี่ยวหลบสวยเกี่ยวมาสวยนะครับแล้วก็วางเท้ายิงติดเซฟแล้วมีตัวมาซ้ำอีกทีครับโอ้โห โอ้จังหวะแรกนะซ้ำไม่ดีนะครับจังหวะของธนายุทธนะครับ มาจนสุดปลายเลยครับแล้วโอ้โหตรงนี้เป็นฟาวล์ของเทียรี่
ติดครับ พีระดลสกัดมาเอาแล้วเป็นดีด้วยเวลลิงตันยิงเลยนะครับตรงนี้จิ้มโอ้โหติดเซฟ เรื่อยแล้วล่ะครับ
นี่ครับกึ่งยิงกึ่งผ่านมาเลยนะครับให้บูบาโลชาร์จครับโอ้ต้องชมคัวซี่ครับ
โอ้โห
นี่อ่านทางบอลอ่านทางได้ดีมากครับ แล้วจะมีพิชามาซ้ำอีกครับก็
ชวัตเปิดแรงมาเสาสองปัดหลุดเอ้ายิงสวนโอ้โห
โอ้โห
กดไม่ลงครับโอ้ยสาทันทีนะครับทางด้านสมุทรสงครามเอาละครับพลิกได้ไหม เอาเบียดได้เจี้ยมตรงนี้โอ้โหติดสหวิทย์เอ้าต้องออกมาข้างนอกปั๊มกัน มาที่บอลมินเดี๋ยวดูอีกครั้งครับภาพเช้าจังหวะมันไวมาก
ใช่ครับบาโบเนี่ยออกมาโดนสกัดครับสหวิทย์แล้วก็ จะมีตัวซ้ำแต่สหวิทย์เนี่ยล้มตัวกวาดครับ
โดนช้าโดนแย่งบาโบโอ้โหโดนอัดแต่ว่าเทรี่มาได้เทรี่ถึงก่อนไหมยังมีตัวรอง โอ้แล้วเตะทิ้งไปเลยครับสาวิท ทุ่มแรงเข้ามาครับเวลลิงตัน โดนมงดักไว้แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันครับ ก็เป็นว่าวันนี้ไม่มีผู้ชนะนะครับสมุทรสงครามกับพัทยาเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง